เทวดาผู้นี้นี่เอง ร่วมเมาส์เกินร้อยโดย ยูราความลับของความสวยตักมั่นใจตักใช้เอง
วันนี้นะครับมาเมาส์เกินร้อยกันแบบสดๆนะฮะตามสัญญาครับเราจะได้พูดคุยกับ ไอดอลของผู้หญิงสมัยใหม่นะฮะมาเมื่อไหร่ก็จะได้ความลับต่างๆมากมายทั้งความลับของความสวยแล้วก็ความลับของการใช้ชีวิตด้วย มาแล้วนะครับ <laughs> เปิดเพลงต้อนรับเลย <laughs> มาแล้วนะครับยินดีต้อนรับพี่ตั๊กมยุราคร
สัวัสดีค่ะ
บ
โอ้โห ต้องร้องต่อไหมเนี่ยดื้อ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 
<laughs> ยังจำเพลงนี้ได้อยู่ไหมครับพี่ตั๊ก
เพลงนี้มันมากโอ้มันมากนี่ เห็นไหม
มีเกือบ 200,000 วิวนะพี่ตั๊ก
อาจจะมา
คนยังชอบอยู่เสมอแล้วก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้วงซูซูด้วยนะครับเพลงนี้
ใช่ไหมจริงๆต่างจังหวัดเขายังเปิดกันอยู่นะเป็นสามช่าแล้วก็เต้นแล้วก็รำวงกันเนี่ยเพลงนี้มันเราชอบมากเลย
แถวอีสานบ้านผมครับเปิดเมื่อไหร่คนออกไปเซิ้งตลอดพี่ตั๊ก
ใช่ไหม เซิร์งตลอดเออ
เห็นบอกที่มาที่ไปของเพลงนี้ตลกมาก
ตลกค่ะสมัยนั้นเนี่ยเราคุยเลยใช่ไหมเนี่ย
คุยเลยครับคุยเลยครับพี่ตั๊กมาถึงปุ๊บเราคุยเลย
ว่ากันไปเลยเวลาไม่คอยท่าเลย
ฮะ ฮะ
จริงๆแล้วถ้าใครที่เคยดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตจะจำได้นะฮะพี่ตั๊กก็เป็นพิธีกรตอนนั้นคู่กับคุณเบิร์ดธงชัย
ฮะ
นะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยจำได้ว่าที่ตลาดหมอชิดเนี่ยในใกล้ๆเนี่ย
ครับ
นะคะก็ช่อง 7แล้วนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตของพี่แอดคาราบาว
ฮะ
ก็อันนี้ถามทีหลังนะว่ามันเพลงนี้มันมีที่มายังไงปรากฏว่าคนก็เบียดเสียดแน่นกันไปหมดเลยพี่ก็อยู่บนเวทีกับคุณเบิร์ตเสร็จแล้วคุณแอดกำลังเล่นดนตรีอยู่คุณแอดก็บอกว่ามันก็เบียดกันแล้ว
ครับ
ผลักกันยังไงก็ไม่รู้ล้มลงไปแล้วก็มือหนึ่งเขาก็ พยายามที่จะเงยหน้าแล้วก็คว้าบนเวทีแล้วบอกมยุราช่วยด้วยนั่นแหละพี่แอดเห็นไหมคนอัจฉริยะเอาไปแต่งเพลงเลย
<laughs> ฮะ กับ
นี่แหละ
คนฟังคนดูที่ไปดูเนี่ยโดนเบียดแล้วก็แบบโอ๊ยมยุราช่วยด้วยช่วยด้วย
มยุราช่วยด้วยถูกเบียดถูกเหยียบไปแล้วนะเขาคงนึกอะไรไม่ออกก็มยุราช่วยด้วย
กลายเป็นเพลงนี้ไปเลย
นะฮะนั่นแหละดังมากเลย
วันนี้นะฮะมยุรามาช่วยด้วยที่ FM 97 แล้ว
ช่วยได้บางเรื่อง <laughs> เออนะ
อยากให้มยุราช่วยเรื่องไหนครับแฟนๆจ๋า โทรมาได้เลยนะครับเปิดสายสดๆพูดคุยกับพี่ตั๊กตลอดทั้งรายการทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องความสวยนะเรื่องของการวางตัวเรื่องของแนวความคิดเพราะผมเชื่อว่าพี่ตั๊กอยู่ในวงการมาได้นานขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้าไม่มีแนวความคิดที่เป็นในระดับของความสุดยอดความคิดแล้วก็การวางตัวเนี่ยไม่ได้อยู่ยาวขนาดนี้นะ
อืม พี่มี concept ของชีวิตอย่างว่าคนเราเนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะคิดอย่างนั้นเลือกเกิดไม่ได้หรอกบางทีเทวดาเขาขว้างมาเป็นลงหลังคาบ้านใครก็ไม่รู้ บ้านผู้ลากมากดีตระกูลใหญ่แต่ขว้างผิดที่ไปอยู่ข้างๆบ้านกลายเป็น บ้านอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเกิดไม่มีตังค์
เออ <laughs> เป็นบ้านกระต๊อบไป
ไปกระต๊อบไปไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะมีชีวิตอยู่ได้
อ่ะ ว้าว
เลือกที่จะเป็นมนุษย์ดีเป็นคนดีได้
ฮะ
เอาเป็นมนุษย์ดีกว่านะ
ฮะ
คนนี่ยังเละๆอยู่นะ
คนยังเละอยู่แต่ทำยังไงให้คนคนไปคนมากลายเป็นมนุษย์
<laughs> คนยังเละอยู่ กลายเป็นมนุษย์นะคะเลือกได้เชื่อเลยค่ะว่าเลือกได้จริงๆบางทีเราอาจจะเกิดเป็นคนที่เราไม่มีตังค์อ่ะแต่ทำไมเราจะต้องทำร้ายชีวิตเราด้วยการ
ว้าว ฮะ
มันฉันไม่มีตังค์อ่ะฉันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีไม่จำเป็นอ่ะเราก็เป็นคนที่มีวิถีชีวิตที่ดีได้แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในตัวเราเอง
อ่าฮะ เยอะเลยวันนี้เราได้สิ่งดีๆมากมายนะครับแฟนๆเปิดสายแล้วนะครับ
นะคะ
02 691 8438-9 ร่วมพูดคุยกับเคนโดสดๆแล้วก็พี่ตั๊กด้วยนะฮะเราเปิดแบบสดๆถามกันแบบสดๆได้ทุกเรื่องเลย
อืม
02 691 8438-9 เดี๋ยวต้องบอก
โทรกันมา
feedback พี่ตั๊กก่อนตั้งแต่พี่ตั๊กมารายการนี้นะฮะจะมีสายโทรศัพท์โทรมาเรื่องของยูราเยอะมาก
ว่า อ๋อเหรอฮะ
เยอะมากแล้วก็สายวันก่อนโทรมาบอกว่าหนูเกรงใจพี่ตั๊กมากเลยค่ะ
ทำไมล่ะ
คือแบบพี่ตั๊กต้องส่งของมาให้หนูถึงบ้านหนูแบบหนูจะสวยเพราะพี่ตั๊กอะแต่แบบเกรงใจมากเลยฝากขอบคุณพี่ตั๊กด้วยนะคะพี่เคนโด
โอ๊ยพี่ตั๊กไม่ได้เดินไปที่ไปรษณีย์หรอก
นั่นน่ะสิเขาเกรงใจ
<laughs> พี่ตั๊กมีคนส่ง
เขาเกรงใจพี่ตั๊กมาก
<laughs> โอ้ไม่ต้องเกรงใจค่ะพี่เนี่ยนะจะเป็นอะไรที่ถ้า แหมฟังดูมันก็ดูเวอร์นะแต่ทำอะไรที่ทำแล้วให้คนอื่นเขานั่นน่ะจะ
ฮะ
happy มากเลยอยากให้เขาเขาก็รู้จักกันนะแล้วก็อยากให้เขาสวยแล้วก็ไปลองดู
ครับ ฮะ ฮะ
นะคะจะดีใจมากให้ ชอบให้แต่ขอใครเนี่ยนะมี
ครับ
concept อีกอย่างในชีวิตเหมือนกันนะบางทีก็เคยเราก็เคยขออะไรคนเหมือนกัน
ฮะฮะฮะ ครับ
แต่บอกได้เลยว่าให้มีความสุขกับการที่จะได้ให้แต่ขอเนี่ยขมขื่นทุกทีเคยขอบางทีขอเรื่องใหญ่ๆนะมีนะไม่ใช่ขอเทวดาฟ้าดินนะ
อืม ฮะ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  ครับ
ขออะไรใครขอให้เขาช่วยขออะไรแล้วพอไม่ได้มัน hurt
มันรู้สึกแบบว่าทำไมเขาไม่
เป็นคนให้ดีกว่าเคนโดมีความสุขกว่าเยอะนะคะ
เออ ฮะ ใช่ครับเชื่ออย่างนั้นจริงๆครับเวลาผมได้คุยกับพี่ตั๊กเนี่ยพี่ตั๊กจะให้แนวความคิดอะไรตลอดเลย
ค่ะ อืม
และเชื่อว่าวันนี้คนฟังเนี่ยคงได้แนวความคิดเยอะแยะเลย
ค่ะ
ผมได้ซาวเสียงในโซเชียลเน็ตเวิร์กครับพี่ตั๊กว่าถ้านึกถึงพี่ตั๊กมยุรานึกถึงอะไร
อืม
90% เลยครับนึกถึงเสียงหัวเราะ
ว่า จริงเหรอ
โอ้พี่ติ๊กนั่นแหละหัวเราะแบบเนี้ย แม้กระทั่งเดินมาจากทางข้างล่างเสียงพี่ตั๊กเองเป็นเอกลักษณ์มากว่าเนี่ยแหละคือตั๊กมยุราหัวเราะก็นี่แหละตั๊กมยุราคือ
<laughs> เหรอ อ่า ใช่ใช่ เออ บางทีเขาไม่เห็นหน้าเขาหันมาดูเลยเนาะ
ฮะ
ว่าจำเสียงได้
คือเป็นไอดอลของผู้หญิงดูดีและอารมณ์ดี
อืม
มีวันไหนที่พี่ตั๊กรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากอารมณ์ดีไหมรู้สึกแบบวันนี้ไม่คุยกับใครไม่หัวเราะจะไม่เป็นมยุราฉันอยู่นิ่งๆเนี้ย
อ่ะ ใครๆจะคิดอย่างนี้นะแต่เวลาพี่อยู่บ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าบ้านไม่มีสุขนะบ้านสุขแต่พี่เนี่ยนะเป็นคนข้อเสียของพี่คืออะไรพี่จะรู้ข้อดีไม่ค่อยรู้อะ
ฮะฮะฮะ
รู้แต่ว่าข้อเสียของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ strict
ครับ
เป็นคนที่จะเป๊ะ1 บวก 1ต้องเป็น2
ว้าว
จะมา 2.1.5 ไม่ได้เพราะงั้นนี่คือข้อเสียของเราซึ่งอยากจะแก้แต่ไม่รู้จะทำไงมันก็แก้ยากมากเพราะว่าเด็กที่รู้เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาจะรู้อาจจะเป็นคนขับรถหรืออาจจะเป็นเมดหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน
<laughs> ฮะ ครับ
คนรุ่นใหม่เนี่ยจะ สบายสบายยังไงก็ได้แต่พี่ดูเหมือนสบายแต่จริงๆพี่อยากจะให้ทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จ
อะไรก็ได้ ฮะ ครับ
ทำอะไรแล้วต้องได้อย่างนั้น
อืม
นะถ้าสัญญาแล้วว่าจะทำต้องทำ
ฮะ
นะถ้าจะรับผิดชอบอะไรต้องรับผิดชอบเป็นคนอย่างนี้มันก็เลยมาเครียดกับตัวเอง
ครับ
นี่คือข้อเสียของเราเพราะฉะนั้นมีในมุมหนึ่งที่พี่ก็อารมณ์ไม่ดีมี
ฮะ นี่เป็นเพราะความเป๊ะของตัวเองใช่ไหมครับพี่ตั๊ก
นั่นแหละคือข้อไม่ดี
อืม
คิดดูนะสามีพี่เดินมาข้างหลังเขายกมือขึ้นเลย
<laughs> ทำไมครับพี่หนุ่ยทำไมต้องยกมือขึ้นฮะ
ยกมือเพราะว่าวันนั้นมีวันที่พี่ขำมากเลยลูกสาวพี่เขาก็ยืนอยู่แถวไอ้ pantry ไอ้เคาน์เตอร์ที่จะชงกาแฟ คือพี่เนี่ยเป็นประเภทว่าพี่จะชอบทำให้คนอื่น
ฮะ
คุณหนุ่มคุณหนุ่ยจะรู้คุณหนุ่ยเนี่ยนะ ชงกาแฟ ให้ดื่มบางทีพี่รีบพี่ไม่คนให้แกก็ดื่มทั้งไม่คน เวลาเอาไปเทมันก็มีน้ำตาลอยู่ข้างล่างพี่ก็เลยรู้ไม่คนเพราะงั้นพี่จะดูแลทำให้บางทีพี่เดินไปคุณหนุ่ยทำอะไรเหรอแกกำลังตักไอ้ตรงไอติมแกนะแกก็ยกมือขึ้นทันทีเงี้ย
<laughs> เหมือนฉันยอมแล้ว
ไม่
นะฮะ
ผมเปล่าเหมือนลักษณะเนี้ยไม่ได้ทำอะไรนะเหมือนอย่างเงี้ย
เออ เหมือนเอ้ย
กลัวไปก่อนพี่เลยบอกเอ้ย
เออ
น่ากลัวเราน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอด้วยแต่ทุกคนก็กลัวว่าเราจะดุไง
ฮะฮะ
เพราะว่าพี่ก็กลัวจะหกเลอะเทอะหยิบอะไรผิดหรือเปล่าแก้วจะตกไหมอะไรอย่างนี้
คือ ผมว่าเป็นความใส่ใจของพี่ตั๊กมากกว่าเพราะว่าน้อยน้อยนักที่จะมีคนใส่ใจทุกกระเบียดนิ้วแบบนี้
แต่จริงๆไม่ดีเคนโด
ดีนะผมมองว่าผมถ้าเกิดผมได้
เพราะเคนโดไม่ได้แต่งงานกับพี่
ถ้าเกิดผมได้ภรรยาอย่างพี่ตั๊กผมคิดว่าก็ดีนะมีคนทำให้เราทุกอย่าง
ไม่แล้วแบบทำทุกอย่างเลยแบบดูมาวันดีคืนดีจะเห็นป้าคนหนึ่งเนี่ยนะป้าหน้าตาดีไว้ผมม้านะ
โอเคโอเค จะบอกว่าป้าตั๊กเหรอครับ
ป้าตั๊กเนี่ยอยู่ที่บ้านพี่เนี่ยนะสมมติประตูบ้านพี่มันเป็นรีโมทมันเปิดไปมันเสีย
ฮะ ฮะ
มีอยู่วันหนึ่งถ้าทุกคนมาเห็นเนี่ยจะจำภาพนั้นได้ใส่เสื้อคลุมลงมาจากห้องนอนแต่นอนอยู่กับพื้น
ฮะฮะ
แล้วก็ไขประตูรีโมทซึ่งไฟหมู่บ้านพี่นพธานีก็จะเขาจะไฟดับบ่อยๆเวลาฝนตกก็ลงไปที่พื้นแล้วก็จะมีชายหนุ่มร่างสง่างามคือสามีดิฉัน
ฮะ
กับคนขับรถหน้าดำๆยืนมองไอ้ป้านี่แบบ
แต่คนที่มุดคือมยุรา
ใช่แต่คนอื่นยืนดูเพราะทำไม่เป็น
<laughs> เออ
ทำเองหมด
ฮะ
มันก็เลยเหนื่อยก็ทำนั่นทำนี่วุ่นวายอยู่กับชีวิตอย่างนี้
ครับแหมน่ารักดีนะฮะคุณ
<laughs> ทำให้ทุกอย่าง
สมควรครับแฟนรายการอยากคุยกับพี่ตั๊ก
คุณสมควรต้องเป็นผู้ชาย
อ่าฮะ
ใช่ไหม
คุณสมควรครับ
นั่นไง
นี่จะโทรมาจีบพี่ตั๊กไม่ได้นะครับ
นะ อ๋อเหรอ
เป็นแฟนเก่ามีการมาระลึกตั้งแต่วัยรุ่น
โอ้โห นี่เดี๋ยวก่อนเคนโดชื่อสมควรเนี่ยมันต้องเก่า
<laughs>
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาชื่อปีโต้ปีเตอร์นะคุณสมควรเปลี่ยนแล้ว
คุณสมควรย้อนระลึกความหลังหน่อยว่าเป็นแฟนสมัยหนุ่มๆยังไง
เล่ามา ฮะ โอ้ยเหรอนานมากแล้วนะมันหนุ่มทิพย์ก็มีนะคุณปัญญาเนี่ย
<laughs>
โอ้นานมาก จริงเหรอวะเสียดายตังค์เราต้องดูตายแล้ว
3 บาท เดี๋ยวเดี๋ยวตั๋วหนังสมัยก่อน3 บาทเองเหรอฮะ
<laughs> โง่ ฮะ
หนังล้อมผ้าด้วย
โอ้โหนี่คุณสมควรเอายุคดิจิตอลเดี๋ยว <laughs> รุ่นนี้มันโอ้ยเดี๋ยวใครก็รู้ว่าเราแก่นะเหรอ
เดี๋ยวนี้เขา มันยุค มันยุคอินสตาแกรมนะแต่ว่าล้อมพงล้อมผ้า
เออเขาอินสตาแกรมแล้วนะเออ
เดี๋ยวบรรยากาศสมัยก่อนเขาดูหนังกันยังไงฮะคุณสมควร
ดีน่ารักน่ารักน่ารัก อ๋อแล้วล้อมผ้าเอาอยู่กลางสนามใช่ไหมคุณสมควรอยู่ไหนอ่ะ โอ้เหรอโอ้อยู่ไกลเนาะ
ส ฮะ
ค่ะ เหรอ
ครับสมัยก่อนคุณสมควรถ้าเกิดในหน้าวิกหนังเนี่ยบอกว่าหนังมยุราเนี่ย คนกระหน่ำไปดูขนาดไหน
แน่ หอบผ้าหอบผ่อน
หอบเสื่อเลย
จริงหรือเปล่า นี่คุณสมควรทราบไหมว่า happy นะดีใจนะเห็นไหมเนี่ยเขารักเขานึกถึงเรา
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงบอกคุณเคนโดประจำนะเวลาใครเจอเราเนี่ยเขาจะไม่เจอเรา20 ปี30 ปีเพราะงั้นสิ่งที่เขาเจอเราเราต้องให้เขารู้สึกดีๆก่อน
ฮะ
นะคุณสมควรเนาะ
พี่ตั๊กคิดดูว่าคนบ้านนอกสมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
ไฟเฟยอะไรก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เวลาไปดูหนังเนี่ยต้องดูถึงเช้าแล้วค่อยเดินกลับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน
หัวเราะ
จะอันตรายไงพี่ตั๊กมันไม่มีทางกลับบ้าน
จริงว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยว
เขา ต้องหอบเสื่อหอบผ้าห่มหอบหมอนไปนอนดู
ไม่ ไม่มีใครป้อนนะงูฉก
<laughs>
ใช่ไหมเออ โอ้โห
อ๋อแสดงว่าก่อนดูหนังสมัยก่อนต้องดูเดือนคว่ำเดือนหงายด้วยถ้าเดือนคว่ำต้องอยู่ถึงเช้าถ้าเดือนหงายเอาตี
นี่วิถีชีวิต
2กลับบ้านได้
อะไรกลับบ้านได้โอ้โหต้อง ค่ะ ค่ะ เหรอ ค่ะ โอ้โห
<laughs>
แหมคุณปัญญามันได้ยินนั่นต้องปลื้มแน่ๆเลย
แห
เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยมีเวลาเลยแกพูดน้อยลงเพราะงานแกเยอะ
<laughs>
เนอะโอ้ดีใจค่ะคุณสมควรนะมีอะไรเนี่ยโทรมาคุยเมาได้เนาะ
แหม
ค่ะ โอ้โห
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลย <laughs> ตอน เหรอฮะไม่ได้หรอกมัน จริงหรือเปล่า โอ้โห
คือคุณสมควรเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเลยเหรอฮะ
อยุธยาอยุธยา ใช่ใช่อุ้ยตายแล้วนี่เขาแฟนเก่านะเนี่ย
ใช่เขาไปเกาะโรงพยาบาลเลยนะ
โอ้ ร้องไห้ด้วยใช่ไหม <chuckles> จริงๆโอ้เนี่ยนะคุณ
เออ อุ้ยผมขนลุกอ่ะพี่ตั๊ก
นี่จริงๆเคนโดคนสมัยนั้นเขาเป็นอย่างนั้นจริง
แล้ว แล้วคนบ้านนอกไม่ได้เดินทางง่ายๆด้วยนะฮะถ้าเขาไม่รักใครเนี่ยอันนี้เหมารถไปเลย
ใช่ใช่ใช่ โอ้ ค่ะ ค่ะ อ่า โอ้ โอ้โห
อืม
อืมอืมอืม
โอ้ชื่นใจแทน
นะฟังแล้วชื่นใจเดี๋ยวตอนนี้คุณสมควรอยู่กรุงเทพหรือโทรจากร้อยเอ็ดฮะเนี่ย โอ้ เหรอฮะแหมดีใจนะคุณสมควรนะโอ้เราไม่ค่อยได้คุยกันบ่อยนี่ถ้าไม่เคนโดเขาไม่ชวนมาเนี่ยมาไม่ได้หรอก
<laughs> ใช่ครับ
เนาะ
ผมก็ดีใจที่พี่ตั๊กมาคุย
ค่ะ อ๋อ เหรอ
อ๋อที่ต้องมาเอาหนังสือใช่ไหมฮะ โอ้ไม่ได้ลงไปพบพอดีติดประชุมอยู่ข้างบน
อืมเออเออเออ ค่ะ แน่
เอาไป
<laughs> นี่โอ้ยตัวจริงเขาหล่อตัวจริงเขาหล่อคุณสมควรนี่เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะน่ารักเนาะน่ารักน่ารักอืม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 นะคะ
อุ่นน่ารักจริงๆ
อ่ะ
ขอยิงแป๋วให้ตัวเองนิดนึง
<laughs>
เขินเขิน
ดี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 คุณสมควร
ครับพี่สมควรครับเดี๋ยวเปิดให้สายอื่นบ้างพี่สมควร
นะขอบคุณมากเลย
มีอะไรฝากให้พี่ตั๊กหน่อยไหมครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากเลย เอาเดี๋ยววันหนึ่งเกิดเราเลิกทำทำไงอ่ะ <laughs> คนแหมเขาเรียกว่างานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกราใช่ไหมเกิดวันหนึ่งเกิดเขาเลิกอะไรเงี้ยเขาก็ใช่ไหม โอ้โห
นี่เกิดม็อบเลย
นี่ประท้วงเลยประท้วงเลย <laughs> เกิดมา
คุณสมควรเป็นแกนนำม็อบวะ
นะนะนะโอ้ขอบคุณมาก
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคุณสมควรนะนะคะขอให้มีความสุขค่ะ
ครับ โอ้ได้ฟังแบบนี้ก็ชื่นใจ
เห็นไหม เขาคงเขาต้องเป็นแฟนจริงๆ
ซึ่ง ยืนยันว่าพี่ตั๊กเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆเนื่องจากว่าอันนี้พูดถึงการวางตัวบ้างครับคนรักพี่ตั๊กขนาดนี้เพราะว่าตลอดในวงการผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีน่าจะเยอะมากอ่ะ
อืม ค่ะ
ไม่เคยมีข่าวเสียหายแล้วก็ไม่ทะเลาะกับใครด้วย
เออไม่มี
พี่ตั๊กเคยมีศัตรูในวงการบ้างไหมครับว่านางเอกคอมเมนต์คนเนี้ยฉันไม่เอาด้วย
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่มีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออไม่มีนะ ไม่เคยทะเลาะกับใคร
เออ
ไม่เคย
แล้วก็
คือโกรธมีนะโกรธมีแต่เกลียดไม่มีไม่เกลียดอ่ะไม่ค่อยเกลียดใครแต่โกรธนี่ก็มีเหมือนกัน
ฮะ แล้วก็ ไม่มีใครมาชวนพี่ตั๊กทะเลาะด้วย
ไม่มี
เออ
ทำไมไม่รู้ก็ทะเลาะไปว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้จักค่ะทะเลาะไม่รู้จักในวงการคือไม่รู้สิเราไม่มีเหตุอันเป็นที่จะต้องไปนำพาที่จะต้องมีเรื่อง
ไม่มีจริง ครับ
พี่ถืออย่างนี้อย่างสมมติว่าเวลาพี่ทำงานนะเคนโดนะพี่ทำงานเสร็จทุกคนจะรู้
ครับ
ไม่มีใครชวนพี่ไปไหน
ฮะ
ถึงเวลาดึกบางทีพี่อัดชิงร้อยหรืออัดรายการอะไรต่างๆหรือเล่นละครเนี่ยพี่ก็จะกลับบ้านเลย
ครับ
นะเพราะงั้นพี่จะไม่มีสังคมพี่จะเป็นคนเพื่อนน้อย
ฮะ
ไม่ค่อยไปวุ่นวายอะไรใครเพราะว่าถ้ามากเรื่องก็จะมากความพี่คิดอย่างนี้ไงมันก็เลยมีเหตุที่จะไม่ต้องจะยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครก็เลยไม่มีเรื่อง
ครับ ฮะ ครับ
แค่นี้แหละ
อืม
ชีวิต
เดี๋ยวเราจะมีมุมมองการตอบปัญหาต่างๆทีนี้ผมไปซาวมาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับพี่ตั๊กปัญหาของคน
เหรอ เอาเลย อ่ะ
ที่เยอะมากประมาณ20 ข้อที่คนกังวลกันเนี่ย
เรามาแชร์กันนะ
ถ้าเป็นพี่ตั๊กพี่ตั๊กจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงนะฮะ
เออ ได้ ได้ได้ได้
เขาบอกว่าท้อแท้ปัญหามากมายทำยังไงดีปัญหามาตลอดเลยอ่ะนี่ก็ปัญหาเจ้านายปัญหาครอบครัวปัญหาลูกน้องลุมเล้าหมดเลยถ้าพี่ตั๊กมีปัญหารุมแบบสมมติ10ปัญหาโครมเข้าไปที่มยุรา
โอ้ พี่ก็เครียดนะ
ฮะ
พี่ก็เคยเครียดนะแต่ว่า คือเราต้องฝึกที่จะตัดให้ได้พี่มีปัญหาเนี่ยพี่ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งพี่เคยเจอเล่นหุ้นมีปัญหากระเด้งตื่นขึ้นมา6 โมงเช้าวันนี้ขาดทุนล้านหนึ่ง พรุ่งนี้2 ล้านจะเป็นอย่างนี้นะเพราะพี่เป็นคนพี่เล่นเยอะพี่เล่นเยอะเล่นหุ้นพี่จะซื้อหุ้นเยอะเพราะงั้นเนี่ย
เออฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
พี่จะค่อยๆคิดแล้วก็ตั้งสติ
ครับ
แล้วก็แก้ทีละเรื่องแต่เขาบอกว่าปัญหามีไว้แก้
ฮะ
พี่ชอบ คำพูดของนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะคุณธนินทร์ เจียรวนนท์นะขออนุญาตเอ่ยชื่อท่าน
ครับ ครับ
ท่านบอกเวลามีความสุขให้สุขได้แค่วันเดียว
ว้าว
พรุ่งนี้จะมีเรื่องต่อไป
อ่ะ
เดี๋ยวบางทีไอ้เรื่องสุขเรื่องนั้นแหละมันจะมาแก้ปัญหามันจะทำปัญหาให้เราในวันรุ่งขึ้นอีก
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคิดให้ได้แล้วก็ตัดปัญหาให้ได้แต่ต้องแก้ทีละเรื่องปัญหามีไว้แก้
ครับ
นะอย่าปล่อยให้มันคาราคาซังแล้วลองแก้ซิว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรค่อยๆตั้งสติเพราะฉะนั้นอยากให้ ยึดอย่างหนึ่งว่าเวลาเรามีเรื่องเนี่ยนะพี่มักจะใช้
ฮะ
ธรรมะ
ครับ
พี่สวดมนต์มันประหลาดมากเลยพี่ไม่ชอบคนเนี้ย
ฮะ
พี่ไม่รู้จะฆ่าเขายังไง
<laughs> ฉันเราเดือดมาก
อ๋อฉันไม่ชอบเลยแต่ว่าใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่งตกกลางคืนพี่สวดมนต์ยาวเสร็จเรียบร้อยพาหุงอะไรต่างๆแล้วพี่ก็จะเอ่ยชื่อเขานายตุ๊ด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 คนเนี้ย ขอแผ่เมตตาให้แก่กัน
โอ
แล้วเชื่อไหมประหลาดประหลาดรุ่งขึ้นเจอดันเฉยๆไอ้ความรู้สึกนั้นมันหายไปแล้วแต่ไม่ใช่ทำวันเดียวอาจจะทำ2
้ อืม ฮะ
วัน 3 วันหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ทำซ้ำๆอยู่งี้แล้ว มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อ
ฮะ
แต่ต้องเชื่อเพราะฉะนั้นคนท่านเนี้ยที่มีปัญหานะพี่อยากจะบอกว่าให้ตั้งสติแล้วค่อยๆคิดแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไป
ครับ
แล้วถ้าเป็นปัญหาในตัวบุคคลนะอย่าไป เครียดบางทีเราเกลียดเขาเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก
เราอะทุกข์เอง
เราทุกข์เอง
ใช่ไหมฮะ
นะค่อยๆแก้มีทางออกปัญหาทุกทางมีทางออก
ว้าวค่อยๆมีสติไปนะครับ
นะคะ อย่าท้ออย่าท้อ
เดี๋ยวมีอีกหลายข้อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมีคุณหนุ่มรอสายอยู่นะฮะอยากคุยกับพี่ตั๊กมาก คุณหนุ่มฮะ
เอ๊ะทำไมมีแต่ผู้ชายล่ะ
เอาก็พี่ตั๊กมานี่แหม
<laughs>
แฟนคลับทั้งนั้น
สวัสดีคุณหนุ่มสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
อย่ามาทำเสียงเขินใส่
<laughs> ฮะอะไรนะ โอ้คุณเหมือนกับอะไรอยู่นี่เขาหมื่นแล้ว
<laughs> หมื่นปีหมื่นปี
เออพันหนึ่งน้อยไป <laughs> ว้าเป็นไงคะคุณหนุ่ม
เชิญ เชิญฮะ
โอ้โอ้นานมากเลยนะ โอ้ โอ้โหไม่
เรื่องอะไรนะฮะมันมากับความมืด
ก็ต้องมีอ่ะ เอ้ยอันนั้นคนละคนแล้วมั้ง <chuckles> เออเออคงจำชื่อเรื่องผิดอืม ค่ะค่ะค่ะเป็นไง ในรายการใช่ไหม ค่ะค่ะเป็นไงคะ ย้ายไปโน่นไปนี่ <laughs> เออกลางวันเนี่ยนะคุณหนุ่มกลางวันเนี่ยเราก็เลยไปได้แฟนเด็กๆอะค่ะคุณปัญญาเขาเลยไปได้แฟนเด็กๆค่ะ
อืม
ค่ะ ใช่
ฮะ
ใช่ค่ะ โอ้โหขอบคุณค่ะ
อืม
อืมอะไรนะ
อ่า โอ้เขาอยากได้อะไรพิเศษพิเศษไปให้แฟนเขาจะโทรมาขอยูราพี่ตั๊กใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเหลืออะไรอ่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวโดนตีหัวเลย
จริงนะป้า เหรอเอาคุณเกนโดเกนโดเออเขาเป็นเจ้าของรายการนี่
เขา เขาอยากได้เดี๋ยวไปช่วงชิงกันช่วงหน้าสิแหมพี่หนุ่มนี่
เออได้คุณหนุ่มคุณหนุ่มรอคุณหนุ่มรอคุณหนุ่มรอยินดีอยากให้มากเลย
นะ โอเค ขอบคุณนะครับพี่หนุ่ม
นะคะ ค่ะ
สดสดนั่งที่สถานีสดสดเลยครับ
นั่งเลยเนี่ยอยู่ช่อง11เลยค่ะค่ะ
แหม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมาออ
จะไปดักรอหน้าตึก
ดักรอเลยอืมค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้
อืมอืม
โห แหมขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเดี๋ยวมีแจกยูราแน่นอนแล้วก็มีปัญหาอีกหลายปัญหาครับมีถามมาว่าจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กทำไงดี
อ่า อ่ะ
โอ้โหพี่ตั๊กทุกข์ใจมาก
โอ้โห ถามเราเนี่ยนะ
โดยเฉพาะปัญหานี้สาวๆแบบปวดหัวเลยแฟนมีกิ๊กแล้วจับได้อะทำไงอะ
แฟนมีกิ๊กจับพี่ยังเคยจับได้เลย
เออ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ <chuckles>